สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ สิ่งที่จะ พูดวันนี้นะครับคือ Sinovac นะครับทำไม ถึงฟังเป็นยาขมของหลายๆคนนะครับ หลังจากที่รัฐบาลนะครับนำวัคซีนเข้ามาให้เราเนี่ยตอนนี้2ยี่ห้อนะครับ ก็จะมี Sinovac กับ แอสตราเซเนกา ซึ่ง Sinovac เนี่ยเป็นวัคซีนที่มาจากเมืองจีน นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้สอบถามนะครับ คนรอบข้างแล้วก็คนรู้จักนะครับ ที่ อาจจะยังไม่มั่นใจว่าเหตุผลอะไร รวบรวมได้3ข้อดังนี้นะครับ ใหญ่ๆเลย 1เลยคือ ผลิตจากเมืองจีน นะครับ 2คือ เทคโนโลยีเก่าก็คือเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเก่า 3คือ ผลประสิทธิผลนะครับ ที่รายงานออกมาในช่วงที่ นำยาเข้ามาเนี่ยค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับวัคซีนในค่ายอื่นๆ คำว่าต่ำก็คือมีรายงานประสิทธิผลออกมา 50 60 70% ในขณะที่วัคซีนของ ยี่ห้ออื่นนะครับ มีรายงานออกมาเนี่ย รวมๆ 90 และ 90 กว่าถึง 95% ทีนี้นี่คือสิ่งที่ทุกคนรู้สึกนะครับ แล้วก็ทำให้สูญเสียความมั่นใจในการที่จะ ไปรับการฉีด วัคซีน Sinovac มาลองฟังความเป็นจริงนะครับว่า ข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะ เอาข้อมูลมาเล่านะครับ ไม่ได้มาขายของ ไม่ได้มาอวยใครนะครับ หนึ่งเลยคือ ข้อ concern แรกคือ ทำมาจากประเทศจีน นะครับ ต้องบอกว่าในเรื่องของทางการแพทย์นะครับ ประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างมีความเจริญรุดหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษา เรื่องของการผลิตยาและผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยจัดจำหน่าย ไปทั่วทุกประเทศทั่วโลก แล้วก็เป็นเวลายาวนานแล้ว ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบ นะครับ อาจจะไปมองว่าจีนเป็นแหล่งผลิตสินค้าราคาถูก แต่ว่าเรื่องของทางการแพทย์เนี่ยเขาผลิตออกมาเพื่อใช้กับชีวิตคนของเขาจริงๆนะครับ ต้องเชื่อได้ว่ามันต้องมีประสิทธิภาพแหละ เขาถึงนำออกมาใช้ได้ นะครับ ส่วนเรื่องของเทคโนโลยีชนิดเก่าหรือว่าการใช้เทคโนโลยีที่ว่าเรียกว่าเชื้อตาย ต้องบอกว่าณวันที่จีนผลิตนะครับ เป็นวันที่ เขามี resource ในมือเนี่ยเยอะมากนะครับ ก็คือมีคนป่วยตอนนั้นเนี่ยคือลดหน้าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวเลขก็ตอนนั้นก็คือร่วมๆแสนแหละนะครับเขาก็จะมีเชื้อที่เป็นซากเชื้อนะครับของคนไข้ในจำนวนมาก ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ได้ผลมาโดยตลอด ไม่จำเป็นต้องไปทำวิธีการตัดต่อจีนตัดต่อพันธุกรรมให้ มีความยุ่งยากนะครับซึ่ง ก็ไม่แปลกที่ประเทศแรกที่มีเชื้อ มีทรัพยากร ในมือเนี่ยจะเลือกใช้วิธีที่ง่ายและคุ้นเคย นะครับ ข้อสุดท้ายคือผลการรักษาเนี่ย ไม่ดีเมื่อเทียบกับ วัคซีนในค่ายอื่นอย่างที่ได้นำเสนอไปก็คือแต่ในความเป็นจริงนะครับ เร็วๆนี้เนี่ยก็มีการตีพิมพ์จากหนังสือพิมพ์บลูมเบิร์กนะครับพบว่านะครับข้อมูลจำนวนมาก จากประเทศอินโดนีเซียนะครับพบว่าการฉีดวัคซีน Sinovac 2 เข็มสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ 94% นะครับป้องกันการติดเชื้อรุนแรงได้ 96% และก็ป้องกันการเสียชีวิตได้ถึง 100% ซึ่งถือว่าเป็นประสิทธิภาพที่ค่อนข้างสูงมากนะครับสำหรับการฉีดวัคซีนในสถานการณ์จริง ที่คำว่าใช้คำว่าสถานการณ์จริงก็เพราะว่าปกติเนี่ยเฟส 3เนี่ยคือเราใช้ในสถานการณ์ ปริมาณคนไข้จำนวนน้อยนะครับหลักหมื่น แต่พอนำไปใช้สถานการณ์จริงในประเทศอินโดนีเซียนะครับมีตัวเลขเนี่ยหลักแสนหลักล้านเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือกว่าข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็เร็วๆนี้นะครับก็จะมีข้อมูลมาจากประเทศไทยเราเองนะครับเพราะว่าเราก็เริ่มใช้วัคซีนของ Sinovac เนี่ยไป หลายแสน ประชากรแล้วนะครับก็ในไม่ช้าก็จะมีข้อมูลออกมาว่าประสิทธิภาพเป็นยังไง เพราะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับน่าจะทำให้ทุกคนนะครับที่ฟังอยู่เนี่ย น่าจะเบาใจแล้วก็สบายใจขึ้นจากข้อห่วงกังวล ขอบคุณนะครับที่ฟังจนถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนต้องป่วยครับ